ฮะ ป้อมเรา
หรือว่ารุ่นที่เรามีอะไรพวกนี้
ในเชิงป้องกันก็ต้องเข้าใจว่าให้ทหาร
ถ้าใครเคยเรียนเรื่องจดจำอากาศยานนกกันอยู่ตอนนี้ทำวิจัยกันอยู่
นั่ง
แมลง
ภาพมันจะไม่สวยตรงที่แมสแต่ว่า การให้ ไม่ได้20 องศาพอดีเห็นไหม ไปด้วยกันกับโดรนอะ โดรนไม่เป็นไรอะโดรนเป็นของซื้อมาหายไปแต่พวกเราที่อยู่ในป้อมอะตาย เพราะนั้นไอ้โดรนพวกนี้น่ากลัว
เดี๋ยวพี่เซ็นต่อไปพี่เซ็นให้
โดรนที่ถ่ายภาพส่วนใหญ่จะไม่เข้าไปทำเป็นคานแทนแล้วก็กระสอบทรายวาง 3-5 ชั้นเพื่อให้มันหนาที่สามารถจะเพิ่งไปดูกับเพื่อนเราฝึกมาเนี่ยโดรนทิ้งระเบิดลงมาใส่หัวอย่างเงี้ย มันเอาไม่อยู่แล้วป้อมอย่างนั้นน่ะสมมุติว่าโดนระเบิดนี้ชุดยิงขออยู่2ลมนั้น อะไรประมาณนี้ นะ ผู้หมู่อยู่ด้านหลังหลุมตรงนี้เพื่อ control บังคับบัญชา เดิมมีไหมในตำราป้อมสนามอะที่เขา ที่ใช้ในการฝึกตามคู่มือ
ป้อมสนามเดิมจะอยู่ทางด้านหลัง
การทำป้อมสนามอะมันเป็นการแค่ มาขุด มันจะเริ่มจากที่เราไปวางกำลังนะแนววางกำลังสมมุติเราเคลื่อนย้ายเข้าไปในพื้นที่เนี่ย มันก็จะเราจะต้องไปวางสมมติอันเนี้ยคือหมู่ปืนเล็กหมู่หนึ่ง มี11คนผู้หมู่อยู่ด้านหลัง คนที่11ข้างหน้า เป็น
ก็จะปูทับด้วยกระสอบทราย1ชั้นประมาณ120กระสอบแล้วก็แผ่นผ้าใบครับสำหรับกันฝนที่ใช้ไม้และกระสอบทรายครับที่จะหาได้ในกรุงเทพ สำหรับหลุมแรกเราจะใช้เป็น เหล็กกัลวาไนซ์ครับ มึงต้องหลุมมือซื้อกันเลยไม่ไปข้างนอกครับ ไม่ใช่ แต่ละชั้นก็จะ มีอะไรบ้างยังไงบ้าง นี้จะมีเหล็ก
ข้างหลังครับสปหนึ่งทางนู้นสปห้า
เห็นทะเบียนยังสบ1สบ5ยังอยู่ได้แน่นอน โอ้ดีอยู่สบาย